ทีนี้เพื่อความเป็นธรรมนิดนึงฮะคือณขณะนี้ข้อมูลสาธารณะที่มีการเปิดเผยต่อประชาชนก่อนเนี่ยนะครับอันนี้ผมเข้าไปดูมาจากเว็บไซต์ของสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานสนพก็มีการเปิดเผยเอาละโครงสร้างราคาน้ำมันซึ่งเขาก็รายงานมาเป็นรายวันท่านรัฐมนตรีครับเริ่มต้นจากราคาน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายก่อนนะ
ราคาอะไรเริ่มต้นจาก
เขาจะมีการตั้งต้นจากราคาหน้ากลั่นก่อน
อ่าหน้าโรงกลั่น
ราคาหน้าโรงกลั่นแล้วจากนั้นก็จะไปบวกสารพัดภาษีเลยภาษีสรรพสามิตภาษีท้องถิ่นเก็บเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นยังไงเก็บเงินเข้ากองทุนอนุรักษ์พลังงานเป็นยังไงแล้วก็ยังมีภาษีแวตอีกมูลค่าเพิ่มจบท้ายด้วยค่าการตลาดแล้วค่อยเป็นราคาขายปลีกคือโครงสร้างราคาน้ำมันที่สนพก็รายงานทุกวันไม่พอใช่ไหมครับ
ไอ้โครงสร้างที่คุณโมไนยพูดที่คุณโมไนยพูดเมื่อกี้เราตัดคำว่าราคาหน้าโรงกลั่นออกก่อนนะ
ครับ
ที่เหลือคืออะไร
ภาษี
ภาษี
เป็นหลักเลย
อ่า เพราะฉะนั้นเรารู้ใช่ไหมภาษีเท่าไหร่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวภาษีภาษีที่มันจะแพงจะถูกก็แล้วแต่แต่คือตัวเลขที่แท้จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอไปเริ่มต้นคำว่าราคาหน้าโรงกลั่นน่ะ มันใช่ไหม
อืมผมกำลังคิดตามที่ท่านรัฐมนตรีพูดอยู่นะเนี่ย แล้วมันคืออะไรราคาหน้าโรงกลั่นฮะ
ก็นั่นแหละดิ มันมาจากไหนมันคืออะไร
อ๋อเพราะพอประชาชนทราบก็คือกลายเป็นราคาหน้าโรงกลั่นไปแล้ว
ใช่
ครับ
แล้วมันมันมีที่มาที่เหมาะสมถูกต้องไหมมันควรจะคำนวณมาจากต้นทุนหรือเปล่า
ครับ
ถูกไหม
อ๋อเพราะว่าในความเข้าใจประชาชนทั่วไปนะก็คิดว่าเอาละเนื้อน้ำมันดิบเข้ามาจากนั้นกลั่นพอกลั่นเสร็จก็เป็นราคาหน้าโรงกลั่นที่เราเห็นตามประกาศในแต่ละวัน
คือคำว่าค่าการกลั่นในธุรกิจพวกเขาเนี่ยคำว่าค่าการกลั่นไม่ใช่ค่าใช้จ่ายในการกลั่นนะเป็นค่ากำไรเบื้องต้น
อืม ครับ
นะแต่ว่าที่ผมบอกไงคุณโมนายยกโครงสร้างผมก็พูดให้ฟังโครงสร้างที่คุณโมนายพูดนะภาษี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  นะเงินกองทุน
ครับ
อันนั้นคือพิสูจน์ได้ว่าจริงใช่ไหม
ใช่
อ่า และราคาหน้าโรงกลั่นนะพิสูจน์ยังไง
โอ้โห รัฐมนตรีกำลังจะบอกว่าคือที่ผ่านมาเวลาเราจะมีการแก้ไขปรับราคาขายปลีกของน้ำมันปลายทางเนี่ยเราก็จะมาดูเงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงดูจากภาษีสรรพสามิตแต่คราวนี้สิ่งที่ท่านกำลังจะทำคือไปดูราคาหน้าโรงกลั่นไส้ในเป็นยังไงเลยอย่างนั้นเหรอฮะ
ใช่ ครับ